Tesla หั่นราคาในไทยรอบ 3 รุ่น Model 3 ลดจัดหนักสูงสุดถึง 250,000 บาทต่อคัน หลังทำให้ชาวไทยจำนวนไม่น้อยได้อิจฉากันไปก่อนหน้านี้ด้วยการเปิดตัวทำตลาดในมาเลเซียไปเมื่อช่วงต้นเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมาด้วยการเปิดตัว Tesla Official พร้อมกับราคาขายต่ำกว่าในประเทศไทยมากถึง 400,000 บาท ล่าสุดอีลอน มัสก์ก็ดูเหมือนว่าจะกลับมาเอาใจชาวไทยอีกครั้งด้วยการปรับลดราคาจำหน่ายรถยนต์ไฟฟ้าในประเทศไทย โดยครั้งนี้ถือเป็นการปรับลดราคาครั้งที่ 3 นับตั้งแต่มีการทำตลาดในประเทศไทยตั้งแต่เมื่อช่วงปลายปีที่ผ่านมา และด้วยการปรับลดราคาครั้งล่าสุดส่งผลให้ปัจจุบัน Tesla นั้นลดราคาไปแล้วกว่า 250,000 บาทต่อคันกันเลยทีเดียว สำหรับราคาใหม่ของ Tesla ในประเทศไทยนั้นประกอบไปด้วย Tesla รุ่น Model 3 Rear Wheel Drive ปรับลดราคาเหลือ 1,659,000 บาท จากราคาเดิมตอนเปิดตัว 1,759,000 บาท ส่วนต่างราคาตอนเปิดตัวอยู่ที่ 100,000 บาท รุ่น Model 3 Long Range All Wheel Drive ปรับลดราคาเหลือ 1,879,000 บาท จากราคาเดิมตอนเปิดตัว 1,999,000 บาท ส่วนต่างราคา 1.2 แสนบาทต่อคัน โดยในรุ่น Model 3 Rear Wheel Drive และรุ่น Long Range All Wheel Drive นั้นยังคงเป็นราคาเดิมจากการปรับลดราคาครั้งที่ 2 ขณะที่รุ่น Model 3 Performance All Wheel Drive มีการปรับลดราคาลงอีกครั้งเหลือ 2,059,000 บาท จากราคาเดิมตอนเปิดตัว 2,309,000 บาท ส่วนต่างราคาอยู่ที่ 250,000 บาทต่อคัน และนอกจากส่วนลดด้านราคาแล้ว ลูกค้ายังจะได้รับประกันภัยชั้นหนึ่งฟรีเมื่อจัดไฟแนนซ์กับสถาบันการเงินที่ร่วมรายการ โดยสิทธิพิเศษดังกล่าวสำหรับลูกค้าที่สนใจรับรถภายในเดือนสิงหาคม 2566 นี้เท่านั้น โดยเป็นเงื่อนไขเดิมกับการปรับลดราคาในรอบที่ 2 ที่ผ่านมา อย่างไรก็ตามการปรับลดราคาทั้ง 3 ครั้งที่ผ่านมาของ Tesla ในตลาดเมืองไทยนั้นยังคงมีการปรับลดราคาเฉพาะในรุ่น Model 3 เท่านั้น ขณะที่รุ่นยอดนิยมอย่าง Model Y ยังไม่มีการปรับลดราคาแต่อย่างใด และด้วยการปรับลดราคาลงอย่างต่อเนื่องของ Tesla นั้นแสดงให้เห็นถึงแนวโน้มของการแข่งขันที่ดุเดือดมากขึ้นของตลาดรถยนต์ไฟฟ้าในเมืองไทย และเป็นสัญญาณในว่ารุ่นปรับโฉมใหม่ของ Model 3 นั้นใกล้พร้อมแล้วสำหรับการเปิดตัว และด้วยการปรับลดราคาลงอย่างต่อเนื่องของแบรนด์รถยนต์ไฟฟ้าที่มีความน่าเชื่อถือที่สุดในตอนนี้อย่าง Tesla เชื่อว่าจะส่งผลต่อการกดดันด้านราคาของแบรนด์รถยนต์ไฟฟ้าอื่นๆอย่างแน่นอน รวมไปถึงรถยนต์น้ำมันที่อยู่ในเรนจ์ราคาที่ใกล้เคียงกันด้วย แล้วเพื่อนๆล่ะครับหลังเห็นส่วนลดของ Tesla ในรอบที่ 3 แล้วน่าสนใจหรือไม่และคิดว่าจะมีการปรับลดราคาลงอีกไหมคิดเห็นยังไงคอมเมนต์มาพูดคุยกันหน่อยนะครับ